สวัสดีนะฮะอันนี้มาอัดวิดีโอ ส่ง recap เมื่อวานกันดีกว่า ครับสัปดาห์นี้วันจันทร์เนี่ยนะฮะเราก็ก็วางแผนตามโซน นะครับราคาปิดของเมื่อวันศุกร์ที่แล้วว่าลงมาในโซน support เพราะว่าใน key level เนี่ยมีนัยยะสำคัญอยู่ นะครับราคา ถ้าลงมาไม่ผ่านก็อาจจะ reject ขึ้นไป ซึ่งมันก็ทำจริง แล้วก็แต่มองว่าตอน ก่อนที่ ประธานาธิบดีสหรัฐโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยเขาจะ เข้ารับตำแหน่งสาบานตนอะไรเนี่ยนะฮะ ราคาก็ได้ sideway ตอนแรกก็คิดว่าราคา high มี high ต่ำลง มี high ต่ำลงก็คิดว่า นะครับ ทางเทคนิค ยังไม่ได้ดูเรื่องของ fundamental ข่าวอะไรต่างๆไม่ได้ดู volume หรือโครงสร้างของราคาว่าก่อน ที่ ประธานาธิบดีสหรัฐจะ การเนี่ยจะเป็นอย่างไร ก็ได้ดูแค่ว่าต่ำลงต่ำลงต่ำลงมีเทขายคิดว่าไม่เทขาย ใน pre-show นี้ก็เลยคิดว่าราคาเด้งขึ้นไป ว่าจะรอ sell แต่แบบหมายถึงความว่า ต้องไม่ผ่านแต่มันผ่านไป อันนี้ อ่า sideway ก็เลยไม่ได้ไม่ได้เข้าตรงนี้เลย นะครับในคืนวันจันทร์หลังจากประธานาธิบดีสหรัฐทำอะไรเสร็จสรรพเรียบร้อย นะฮะมีการ ประกาศ เกี่ยวกับเรื่อง tariff หรือภาษี นำเข้า นะฮะก็เลยทำให้แล้วก็เปิดมาวันอังคาร นะครับมีความชัดเจนมากขึ้นนะครับมีแรงซื้อมาฟืบขึ้นไปเลยผมปล่อยให้มันขึ้นไปเลย นะครับขึ้นไปทำ high break high เดิมพอผมเห็น break high เดิมแล้ว ก็คิดว่าโอเค ราคามัน break high เดิมราคาไปต่อทีนี้ผมก็ไม่เข้านะครับรอเมื่อวานนี้ก็ หนึ่งก็ให้เข้าไปในโซนนี้ นะครับสิบเจ็ด สิบห้าเขียนเข้าไปในในกลุ่มนะฮะใครเป็นสมาชิกก็จะทราบดี สิบห้าในโซน ครับแล้วก็ให้เข้าไป ครับก็เลยมีกันขึ้นมาปึ๊บ นะครับแล้วก็บอกให้เก็บผู้ใครเดิมนี้ครับ ใครเก็บไว้ก็แล้วแต่ใครถืออยู่ก็การทุนไม่รู้ใครจะเติมไม้ ไปหรือเปล่านะครับละ วันนี้ ราคาก็ได้ขึ้นไปทำไฮที่ สองเจ็ดห้าศูนย์ แล้วก็พักตัว ครับสังเกตอย่างไรตัว นี่ฮะ ราคา เริ่มมีการซื้อขายน้อยลงเรื่อยๆ หลังจากที่ซื้อ กัน บีกันไปกันขึ้นมาปุ๊บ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  มาซื้อขายน้อยลง ตอนนี้เริ่มพักตัวแล้ว เริ่มพักตัวในราคาเนี่ย ครับบางท่าน หรือ นักเทรดใจร้อนที่เป็นผมเมื่อก่อนก็คงเข้า sell แต่พอเข้า sell มันน่าหงุดหงิดมาก ที่ราคาแบบ วิ่งจาก ห้าสิบ ลงมาแค่ สี่เจ็ด สามร้อย จุด ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดก็ทำกำไรได้ ปึ้งกดเข้าไปปึ้มแต่ว่ามันเป็นอย่างนี้แหละ แท่ง แท่งก่อนหน้านี้ก็เป็นแบบนี้ แล้วมีแท่ง push ขึ้นมา มีโอกาส push ขึ้นมาอีกแต่พักตัวอยู่ที่จะขึ้นต่อ ครับเพราะฉะนั้น สิ่งที่ควรลง ราคา ทองคำ safe haven อย่างชัดเจน ขึ้นชัดเจนและบวกกับ หลังจากที่ทรัมป์ประกาศเข้ารับตำแหน่งอะไรนี่แหละแล้ว dollar index ร่วง dollar index ร่วง Treasury Treasury นะครับเงินคลังของบอนด์นี่ก็ ต่ำลงนะครับก็เท่ากับว่าสถานการณ์ของดอลลาร์หลังจากทรัมป์ก็ drop ลงมาในค่าเงินของเราก็เลยทำให้เนี่ย push ปืดปืดปืดขึ้นไป นะครับ เท่าที่อ่านข่าวมานะฮะ ถ้ากลับเข้ามาในโซนนี้ นะครับ แต่โซนนี้ก็เราจะกลายเป็น buy สูงให้ ให้เขาทำ เคลียร์ liquidity ก่อน เคลียร์สภาพคล่อง เดี๋ยวนี้เป็นสภาพคล่องคล่องขึ้นมาไหนปึ๊บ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 เดี๋ยวเขาเคลียร์สภาพคล่องขึ้นมา เอาแบบ drop ลงมาใหญ่ๆดีกว่าแบบโอเคตอนแรกมองภาพนี้ขึ้นต่อ ไปต่อเอาแบบเยอะๆดีกว่าเราจะได้มี volume การถือเยอะๆแล้วก็แบบสบายใจด้วยว่า เออเขาทำแล้วนะว่าไอ้ที่เขาขึ้นมาเนี่ย เขาก็ทำให้มีแบบ แท่งใหญ่ลงมาอย่างน้อยนะครับว่า ลึกสักหน่อยอย่างน้อยแบบเออมาถึง แนว breakout หรือแนวต้านเดิมแถวนี้ในโซน ก็ได้นะฮะแต่ว่าถ้ามันแข็งแรงจริงๆเนี่ย มันไม่ยอมขายหรอก นะฮะมันไม่ยอมขายแล้วทีนี้เราก็ต้องดู ให้เขาเทขายออกมาหน่อยขายมานิดนึงขึ้นต่อหรือถ้าขึ้นต่อจากตรงนี้เลยถ้าขึ้นต่อจากตรงนี้เลยผมคงไม่บาย รอ อยากเห็นแบบมีการเทขายออกมาเยอะๆหน่อย ครับถ้าใครไม่มีไม้หรือที่จะลงเข้าเทรดก็ลองเอาไอเดียนี้ไปใช้ดู นะฮะเมื่อวานนี้ก็ ชุดนี้นะครับสมาชิกในกลุ่ม จะเห็นกัน แผนการเทรด ก็จะรอ เรามีการเทขายออกมานะครับ ว่าในการเทขายออกมาเนี่ย เพราะว่ามันใกล้ high ในโซน high เดิมแล้ว เดี๋ยวตรง ห้าสิบเจ็ด มีอะไรกลับไปดูซิใน ห้าสิบเจ็ด นะฮะ ห้าสิบเจ็ด มีราคาขายเก่านะครับ ห้าสิบเจ็ด มีราคาขายเก่า ราคาขายเก่านะครับ ตลอดว่า ห้าสิบเจ็ด จะขายไหมหรือเราจะรอ ห้าสิบเจ็ด แล้วขายตาม ถ้า ห้าสิบเจ็ด ขายปั๊บมันก็จะขายตาม เข้าเซลล์ตาม แต่ไม่ทันก็ปล่อยให้เขาขายออกมาแล้วมารอสร้างแนวรับนะฮะทำโครงสร้างแนวรับขึ้นไปถึงปุ๊บ ลงมาปุ๊บอ่ะตรงนี้เป็นแนวรับแรกก็ดูว่าแนวรับแรกนี้เขาจะอยู่แบบนี้ นี้ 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 อย่างเงี้ยหรือเปล่าหรือว่านี้ลงไปแล้วก็ไปสร้างใกล้กับแนวรับของแนวรับเดิมประมาณนี้นะฮะก็จะรอว่าเขามาทำแนวรับสำคัญแนวรับหลักที่ราคาดับในคู่ของ XAUUSD อ่ะนี่นะฮะจะรอกันยังไงมีแผนการอะไรในกลุ่มส่งให้อยู่แล้วนะฮะ